อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
เลย
อ้ำอ้ำอ้ำ อร่อยไหมอ่ะ ป้อนสักคำได้ไหมอ่ะ น้องจะกินเอง เอาจับกินเองจับช้อนเลย จับช้อนเลยเอาจับช้อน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  อืม อือหืออ้ำอ้ำเยอะๆเลยอ่ะ กินเยอะเลย อาหาอ้ำโอ้โห <laughs> โอ้ ที่หายไปไม่ใช่อะไรอยู่ในซองนี่ใช่ไหมครึ่งหนึ่งใช่ไหมฮะเกิ้ลอยู่ในซองครึ่งหนึ่ง <laughs> เฮียก้าเฮียก้าลองมาพูดซิน้องเกิ้ล มานี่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 มา ไหนเฮียก้าลองพูดซิน้องอะไรครับ
เก
เกิ้ล ลูบหัวน้องเกิ้ลสิน้องเกิ้ลเกิ้ล
เก
<laughs> แล้วไหนน้องก้าคนไหนยกมือขึ้นก่อน น้องก้าคนไหนยกมือขึ้นก่อนครับ
เก้า
น้องก้าลองยกมือซ้ายขึ้นสิครับมือซ้ายข้างไหนข้างไหนมือซ้าย ขวา โอเค ลองพูดนานาสิครับ นานา
นา
ยายยาย
เอ
แม่กุ๊ก
อู
พี่อะไร
เอ็ม
แก้มและพี่บาสล่ะ
บัน
แล้วหม่อนล่ะ
มัน
หม่อนยายยาย
เย่
ตาอะไรตาน้อย ตาตา
ดา
โอเคครับ ไหนลองพูดน้ำปลาสิ
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลา ประตู
ปลู
ประตู
ประตู
อ๋อแล้วมีอะไรอีกแมคโคร
โก
แมคโคร
แมคโคร
แมคโคร แล้วมีอะไรอีกครับ เกิลน้องเกิล
เกิ
<laughs> น้องเกิลล่ะเป็นไงบ้าง